กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะกับเกม Mahjong Ways สองของเราเหมือนเดิมนะมาขออนุญาตไปที่ bet สี่บาทก็แล้วกันนะ มาสี่บาทลูกรักเขาเขาเปลี่ยนนะจากห้าบาทมาเป็นสี่บาทก่อนดีกว่าเฮ้ยจังหวะนี้ห้ากลมเลยไหลหนึ่งทีแล้ววายสองตัวยังอยู่เฮ้ยห้าขีด โอ้โหไม่มาเสียดาย โอ้ถ้าห้าขีดมานะบันเทิงเลยอื้อดู ไอเหลืองเองไม่ไหลว่าอะไรวะทำไมพ่อยอดชายเฮ้ยจังหวะนี้วายมาได้ไหลภาษาจีนแล้วฮะ ห้าขีดลูกรักไอ้เหี้ยโอ้โหมา มาสองกลม สองโอ้ยสองกลมมาเฉยแล้วภาษาจีนโอ้โห ภาษาจีนอย่างสวยอะไรวะทำไมไม่ไหลวะ พ่อหนุ่มพ่อยอดชายกูยังไงต่อแล้วเอ้ยสามฟองโอ้โห เฮ้ยมาเร็วว่ะ พ่อหนุ่มยังไงมา จังหวะนี้รอบแรกไม้แรกเอ้ยไม่เกลือว่ะจังหวะนี้ห้าขีดห้าขีดไหลไปแล้วสองขีดช่องแรกมาหรือเปล่าสองขีดช่องแรก เฮ้ยโอ้โหไม่น่ามี อืมเสียดายสองขีดช่องแรกถ้ามาได้ไหลแล้วโอ้โหไม่รู้ว่าวายกี่ตัวเนี่ย มา มาห้าตัววายห้าตัวอย่างงี้โอ้โหห้าขีด โอ้โหสวยจัดเลยวายห้าตัวโอ้โหเสียดายห้าขีดช่องแรกไม่มี โอ้โห มาอืม ร้อยเก้าว่ะเอ้ยเอาเรื่องอยู่ร้อยเก้าสิบสี่ มายังไงยอดชาย ยังไงยอดชาย ยังไงยอดชายสามตัวจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองโอ้โห ไอ้สองเสียดายดูรอบสุดท้ายมายังไงเฮ้ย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  เฮ้ยพยอดชายยังไงพยอดชายยังไงพอยอดชายจะผ่านหรือเปล่าพอยอดชายแถวสุดท้ายแล้วพอยอดชาย ยอดชายพ่อหนุ่ม โอ้โหเออมานี่แตกอยู่จังหวะนี้ได้ลุ้นภาษาจีนสีเขียวแล้วอีกฟองหนึ่งมาหรือเปล่าอีกฟองหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยยังมีลุ้นอยู่เร็ว โอ้โหมาเฉยเลยวะ เฮ้ย โอ้โหมา เอามาเฉยเลยว่ะเอ้ย สี่รอบว่ะมา โอ้โห ยังไงยังไงโอ้โหมากับเกลือหรือเปล่าเขามากับเกลือหรือเปล่าพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชายโอ้โหดูสามยังสวยเลยเมื่อกี้ เอ้ย โอ้โห มา สิบสี่รอบเมื่อกี้โอ้โหมาแตกรอบที่หกนี่นะ อีกไหมอีกไหม โอ้โห โอ้หายไปเกือบสิบรอบอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วไม่แตกสักไม้เลยนะพ่อหนุ่มนะ อือหือ ยอดชายสี่เหลี่ยมไหลไปจังหวะนี้วายสี่ตัวเลยเลยไหลภาษาจีนโอ้โหตัวตึง เฮ้ยโอ้โหยังสวยจัดอือหือ มาโอ้โหสี่รอบสุดท้ายมันจะมีอีกไหมมันจะมีให้ลุ้นอีกไหม โอ้โห เอ้ยยังไง โอ้ยรอบสุดท้ายแล้วยังไง อือหือหมดเลยว่ะเฮียโอ้โห อืมแปดร้อยเก้าสิบเก้าเออก็เอาอยู่ อือหือ มาขออนุญาตปั๊มเป็ดนิดหนึ่งนะ สิบบาทดีกว่ามายังไงยังไงยังไง กดรัวๆเลยไอ้เหี้ยไม่ติดไม่ตึกไม่ตึกไม่ตักอะไรเหี้ยอะไรเลยโอ้โหไหลไปน้ำเป็นท่าเลยไหลลงเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยมายังไงฮะจะโอ้โห ฮะ มาปิดช่องนะพ่อหนุ่มนะ มายังไงต่อ ห้าห้าขีดไม่ได้เสียดาย ไปพ่อหนุ่มโอ้โหสองฟองไม่เอาสองฟองไม่เอา ฟองเดียวก็ไม่เอาเอาสามมาเลยโอ้โห เออฟองครึ่งไอ้เหี้ย มึงนี่ก็ มึงนี่ก็สามไอ้สามมาจังหวะนี้ห้าขีดช่องแรกโอ้โห ห้าขีดห้ากลมอะไรก็ได้ช่องแรกเมื่อกี้อืมยังสวยเลยแล้วห้าโคตรเยอะ โอ้โหมายังไงยังไงสิยังไงพ่อหนุ่มยอดชาย โอ้โหโอ้โหเฮ้ย ไหลไปสอง สองขีดให้มา ไปห้า ห้าโอ้โหดูห้า โอ้โห โอ้ใจเย็นลูกพี่ไหลเกิน ลูกพี่ก็ไหลอือหือ ลูกพี่ก็ไหลเกินโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยมาอือหือห้า โอ้โหมาสักทีเลยไอ้เหี้ยโอ้โหดูวายมาได้ไหลห้าแล้วยังไง โอ้โหเหี้ยอย่างเยอะเมื่อกี้อือทำไมมันไม่เข้าวะ ย้อมเลยกูมา ยังไง ยังไงยังไงโอ้โห เฮ้ยแล้วก็โอ้โห วายอยู่ไกลเกิน น่าจะเหยียบมาอีกสักช่องหนึ่ง มาโอ้โหเหี้ยไม่ไม่น่าไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยไอ้สัตว์ โอ้โหขี้หลีเกินไอ้เหี้ย มาพยอชายสองกลม สองกลมไม่มาวายมาแทนจังหวะนี้ได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองขีดได้ไหลไปอีกหนึ่งรอบแล้วสามช่องแรกมาแล้วสองกลมมากับโอ้โหวายเฮ้ย เอาหน่อยวะอีกนิดนึงอีกนิดนึงจังหวะนี้ได้ไหลอะไรโอ้โห อือหือเหี้ยสุดเร็วเกินดูวายอุตส่าห์มาแล้วโอ้โหน่าจะแตกอะไรอีกสักนิดสักหน่อย โอ้โหวายคู่มาได้ไหลจังหวะนี้สามช่องแรกมาหมาตามนัดแล้วห้ากลมมาหรือเปล่าพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม โอ้โห เอ้ยเฮีย มาตามนัดเฉยเลยเฮีย โอ้โห ห้ากลมห้ากลมเลยไหลไปหนึ่งทีแล้วสองกลมช่องแรกอืมไม่มี อืมพ่อยอดชาย โอ้โหทำกันได้ เออ เอ้ยเอ้ย มาทีละฟองสองฟองอย่างเงี้ย มาทีละสามเลยไปมาทีเดียวสามเลยมา มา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 อีกสองมาอือหือ ไม่มีให้ลุ้นเลยเฮีย ดู โอ้โห ยังไงสองอืมยังไงสองไอ้เหี้ยสองไม่มาเนี่ยสองขีดมาจังหวะนี้ไม่อืมไม่มีให้ไหลเลย ห้าขีดพ่อหนุ่มพ่อยอดชายยอดชายอีกฟองหนึ่งยอดชายยอดชายอีกฟองหนึ่งโอ้โหเอ้
东园一点红。
ไม่ได้เลยโอ้โห ยอดชายกู ฟองหนึ่งก็ไม่ให้ดู มายังไงต่อพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม สองกลมอือหือไม่มี มามาโอ้โหเฮ้ย พ่อหนุ่ม ต้องมาแล้วหนุ่มอือหือ ไม่มีเลยไอ้เหี้ยสักตึกสักตักเลยโอ้โห นี่นะสามตัวไปไหลห้ากลมเอ้ยห้าขีดแล้วก็ห้าเฮ้ย โอ้โหภาษาจีนอย่างสวยแล้วก็ยังไงอือหือ โอ้โหหยุดเร็วเกินหมดเร็วเกินโอ้โห อะไรวะ เอ้ยสองขีดอือหือ ไม่มีวะน่า สองกลมมาทำไมวะเฮ้ยภาษาจีนจังหวะนี้ไหลๆสี่เหลี่ยมแล้วภาษาจีนสีแดงแล้วก็โอ้โหน่าจะเยอะมาอีกสักช่องหนึ่ง อือหือ ยอดชายโอ้โหอะไรวะ มายังไง ยังไงพระยอดชายยังไงพระยอดชายได้ไหลอีกไหมโอ้โหเว้ย อือหือ มีให้ได้หลุนไหมเฮียมา พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มมาจองเวรอือ เอ้ยฮะแล้ว โอ้โห ออโต้ดีกว่าเฮีย มายังไง ยังไงยังหวะนี้วะไอ้สามตัวนี่ไหลยางกีดไปหนึ่งทีโอ้โห อย่างสุดเฮียโอ้โหอย่างสวยเลยเมื่อกี้ โอ้โหมา เอ้ยออโต้นี่มันเอาว่ะเฮ้ย มาทำมะเขืออะไรวะฟองครึ่งนะไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหยังไงพ่อหนุ่มสองกลมมาจังหวะนี้แล้วไหลโอ้โหสองขีด โอ้ยสองขีดสีเหลืองมันอยู่ผิดช่อง โอ้โหอะไรวะมาพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ยอดชายยังไงพ่อหนุ่มโอ้โหเฮียพ่อหนุ่มพ่อยอดชายกูไม่ให้เอ้ยวายกูจังหวะนี้ได้ไหลอย่างดีแล้ววายยังอยู่แล้ว ช่องแรกภาษาจีนตอนเออภาษาจีนมาตามนัดเจอสองลมโอ้ย เอ้ยโอ้โหอย่างสวยภาษาจีน อืมอืมอืม โอ้โหมาปั่นธรรมดาดีกว่าว่า
一点红。
อืมไม่ต่างหรอกไอ้เหี้ยปั่นธรรมดากับออโต้เนี่ยอืม ต่างกันแค่เอานิ้วกดกับให้มันหมุนให้เนี่ยโอ้โหเหี้ยสุดท้ายมันก็ดูดอยู่ดีแม่เหี้ยดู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 เอ้ยฟองหนึ่งพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อเจ้าชาย โอ้โหเหี้ยไม่คงไม่เข้าไว้เลยสัตว์เอ้ยอะไรวะภาษาจีนได้ไหลจังหวะนี้แล้วสามไม่มีอะไรเลย โอ้โห เหลือเกินมึงเนี่ยเหี้ยโอ้โหเหี้ยดู ไหลหวบเลยไอ้สัตว์ อืมสักสักหน่อยไป
一点红。
โอ้อืม ไม่ลงไม่ไหลอะไรเลยโอ้โหดู มาทีละฟองสองฟองเนี่ยละมาติดอืออีกฟองหนึ่งทำไมไม่ให้วะ โอ้โหมา
一点红
ห้าขีดอือห้าขีดก็ไม่ได้ โอ้โหพระยอดชายกูมาสามสิบรอบดีกว่า มามาก็มาไม่มาก็ไม่ต้องมาแล้วไอ้เหี้ยโอ้โห
五条
ยังไง โอ้ยหน้าเหลืองอย่างสวยไม่ตรงไม่ตรงไม่แตกเหี้ยเลยมาหวายกูจังหวะนี้ได้ห้าขีดได้ไหลไปหนึ่งทีละสองโอ้โหสอง โอ้โหมายังไง สองขีด สองขีดเท่านั้นสองขีดมาจังหวะนี้ได้ไหลไปแล้วห้าโอ้โห โอ้โห เออโอ้โหแตกเลยเถอะพระเจ้าชายโอ้โหอะไรวะ
五条
เอ้ย เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ย
一点红
โอ้โหมาเฉยเลยว่ะ เฮ้ยมา โอ้โหยังไง มาแล้วเกลือหรือเปล่าพระเจ้าชายมาแล้วเกลือหรือเปล่าจังหวะนี้ห้าขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองขีดช่องแรกมาหรือเปล่าโอ้โหสองขีดช่องแรกไม่มามันก็ได้ไหล โอ้โหวายมานอนรอแล้วอืมมาสองกลมไปสองกลมนี้ไหลไปหนึ่งทีแล้วห้าขีดโอ้โห ห้าขีดไม่มีอะไรเลยเฮียช่องแรกอ่ะ มายังไง อย่างไงจังหวะนี้สองกลมสองกลมนี้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสามกลม ไม่ได้วะ มาหกรอบ ยังไงว่าวแล้วหนึ่งเอาว่าวแล้วสอง ว่าวแล้วสามไอ้เหี้ยเอ้ยรอบนี้ไม่ว่าวว่ะจังหวะนี้สองขีดได้ไหลสองขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วห้าขีดมาหรือเปล่าโอ้โหห้าขีดกับสาม อืมสวยเลยอะไรวะ มา หมาจังหวะนี้ห้าขีดไปห้าขีดได้ไหลไปหนึ่งทีแล้วสองเอ้ย อะไรโอ้โหเหี้ยไม่มีเลย โอ้โห มา สองกลมไปสองกลมนี่ไหลไปหนึ่งทีแล้ววายอย่างนี้อือเหี้ย ถามจริงโอ้โหไม่แตกเลยเหี้ยวายอะไรวะ โอ้โห จะว่าเกลือได้ไหมเหี้ยนี่ โอ้โหมาแปดรอบสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยพอละ ยังไง อือหือ ไปไปยังไงพ่อหนุ่มพ่อยอดชายเอ้ยเอ้ยวายห้าตัวเฮ้ยสวยเฮ้ยไหลไปแล้วก็ห้ากลมจังหวะนี้ห้ากลมนี่ไหลไปถึงทีแล้วสองขีดแล้วสองกลม โอ้โหเออเออโอ้โหให้มันแตกหน่อยเถอะพระเจ้าชายโอ้โห เออโอ้โห ดีที่มึงยังแตกให้นะไอ้เหี้ยกูเมื่อกี้แบบอืมอะไรวะไอ้เหี้ยฟรีเกมสองร้อยกว่าบาท โคตรจะรู้ไอ้เหี้ยไม่ตรงไม่แตกเหี้ยอะไรเลย พอดีกว่าไอ้เหี้ยหากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม